โคตรสวยเลยเนี่ยหมอก หมอกแบบติดต้นไม้ติดภูเขาอะ ย่า ซื้อดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียนไป ไหว้พระขอพรวัดป่าภูทับเบิกกัน นี้เราอยู่จุดนี้กัน จุด จุดชมวิวบ้านนาสะอุ่ง วันนี้นะครับ มี ลานกางเต็นท์ที่หนึ่งที่ เขียวเลยนะครับอยู่บนยอดดอยภูทับเบิกบอกเลยว่าที่นี่หญ้าเขียวมากเลย ใกล้จะถึงละอีกประมาณสี่นาทีดูวันนี้อากาศก็ครึมๆนะครับ ยี่สิบกว่าองศาเหมือนฝนจะตกไปแล้วบ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันเราจะไปที่ไหน วันนี้นะเราอยู่กันที่ ที่นี่ภูทับเบิกนะลานกางเต็นท์รสดี มีเจ้าถิ่นพามา ดูวิวดิ ย่า ย่าวิวโคตรดีเลย
สวยอะ
จะล็อกหลัง อากาศดีจน เพื่อนผมนี่นอนชิวเลยดูดิ ห้อยขาลงมาด้วย ยังไงล่ะลักกี้
อืมน้องอยู่ข้างใน
วันนี้เมนูเรามี สุกี้นะครับ เราซื้อหมูสไลด์กับหมู หมูหมักพริกไทยทำต้มจืดกินกัน วันนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ รสดี
รสดี
ที่นี่ภูทับเบิก ชื่อว่ารสดีนะ ไม่ใช่แบบรสดีผงชูรสไม่ใช่
รสดีบ้านพักภูทับเบิก
อ่ารสดีบ้านพักภูทับเบิก ที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์แล้วก็
บ้านพัก
มีบ้านพัก บ้านพักก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายของลาน แล้วก็จะมี
นี่ด้วย
แล้วจะมี หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นหลังใหญ่สองหลัง
สองชั้น
ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะ หนึ่งพัน บาทนะครับ บรรยากาศก็วิวจะก็จะมองเห็น วัดป่าภูทับเบิกอยู่ข้างหน้านี่แล้วนะครับ
วัดป่า
ส่วนค่ากางเต็นท์นะครับ ก็ ท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็เดี๋ยวกางเลยตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวน้องก็จะเดินมาเก็บค่ากางเต็นท์ ก็มีปลั๊กไฟให้ใช้นะครับ มีห้องน้ำให้
ทำให้ใช้ด้วยนะครับชายหญิง
ให้ใช้นะครับ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นนั่งยองด้วยนะครับ
โอ้ดีนะใช้ได้
มีทั้งชายและหญิงแยกกันเลยนะครับ
มีกระจกมีชัก
แล้วก็ยังมีแก๊สน้ำอุ่นด้วยนะครับ วันนี้ก็ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศา ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
ใช่
นะ สามวันก่อนเนี่ย ทางเพจแจ้งว่ามีมีหมอกนะ มีทะเลหมอก
ฝนตกแล้วก็
ผมก็ ฝนตกมีทะเลหมอกอืม
เป็นทะเลหมอก
ก็เลยลองมาดูกัน อ่ะ ลองชิมดูอร่อยไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามดูกันว่าจะมีหมอกเหมือนเขาบ้างไหม ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เขาค้อภูทับเบิกน่าเที่ยวนะครับช่วงนี้หน้าฝน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าแล้วผมก็ จะพาไปดูสันหลังมังกรปัจจุบันเป็นไงบ้าง ก่อนหน้านี้ผมมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าแล้งก็จะแห้งแล้งหน่อยไม่ค่อยสวยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันอีกรอบนึงเนาะ สันหลังมังกร
I can't wait to see you again.
แวะกินทานข้าวกันก่อนครับ เดี๋ยวจะขับรถพาไป ถนนเส้นสันหลังมังกร ตอนนี้ก็หมอกเข้ามาชนหน้าเลย มองอะไรไม่เห็นเลย
I think about you.
นี้จะพาไป ชมถนนเส้นสันหลังมังกรจุดชมวิวนะครับตอนนี้กำลังวิ่งมา เกือบถึงวัดป่าภูทับเบิกแล้วหมอกคุ้งเต็มทางไปหมดเลยหลังจากที่เรากินข้าว มาเกะเสร็จแล้วตอนนี้สิบโมงนะครับ ยี่สิบสามองศานะครับยอดดอยภูทับเบิกตอนนี้ มีหมอกมีฝนตลอดเลยนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ ซื้อดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียนไป ไหว้พระขอพรวัดป่าภูทับเบิกกัน อากาศเย็นสบายเลย เราไม่น่าเราหน้า เราไม่ได้ขึ้นมานานนี่ วัดป่านี่ก็หลายปีแล้วนะ มาแต่ไม่ได้ผ่านเข้ามา
Every moment fuels desire. Can't wait to see you, can't wait to hold every story we have told. Together again,
หมอกชน เลย
my dear friend. This lost journey will not end.
โอเคกินซ้ายไปเลย
ห้างขายของ
นี้เราอยู่จุดนี้กัน จุด จุดชมวิวบ้านนาสะอุ่ง ถนนสันมังกร นี่ ถ้าลงไปนี่ก็ ไปด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายนี่ที่เราไปกัน นี่ตรงนี้ก็ เช็คอินเลย จุดเช็คอิน แต่เสียดายหมอกคุ้มมากเลยมองไม่เห็นไปดูหน้าผาหน่อยปะ ถึงแล้วนะครับ หมอกปกคลุมมองไม่เห็นเลย
Holding hands and hearts collide. Through the storm, you're by my side. In your warmth, I will reside. Love like That you can't hide. You are my sunshine, you're my day. When skies are dark, you light my way. No more clouds, no more gray. You chase all my fears away. In your light, I come alive. Together always we will fly. Through our struggles, we'll survive. Your love makes me feel revived.
มาครับ วันนี้ทานกุ้งเผา กุ้งย่างกันครับ ที่บนภูทับเบิกวันที่สองที่ลานกางเต็นท์ รสดี กับวิวบรรยากาศ เหมือนเดิมครับ อากาศเย็น น่าจะยี่สิบกว่าองศา วันนี้ก็ทั้งแดดมีทั้งฝน มีทั้งแดดมีทั้งฝนแล้วก็หนาว ในเวลาเดียวกันเลยนะ ช่วงบ่ายๆก็นอนงีบไปแป๊บนึงช่วงบ่าย นี่ก็ ใกล้จะหกโมงครึ่งละ ก็ กินกุ้งกันสั่งกุ้งเขาไว้สั่งได้นะครับ ก็ขออนุญาตทานกันชิวๆครับ วันนี้ผมก็ต้อง เดินทางกลับจังหวัดระยองแล้วนะครับ เต็มอิ่มกับการ ดื่มด่ำธรรมชาติอากาศเย็นหน้าฝนเรากำลังเดินทางกลับมาแล้ว สุดท้ายนี้ก็ยังไงก็ฝาก ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปของเบนซ์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับช่างเบนซ์ได้นะครับ นี่ก็ต้อง กลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ